ใช้ดีบอกต่อ ไม่ต้องไปหาไม้ไผ่ไม้สอยแบบเดิมๆให้ยุ่งยากอีกแล้วครับเพื่อนๆ เพราะกรรไกรตัวนี้สามารถคีบหยิบตัดแล้วก็เลื่อยแบบ 3 in 1 เลยครับ สั่งมาแล้วใช้งานคุ้มค่าอเนกประสงค์มากๆเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นการคีบหยิบผักผลไม้นะครับ การตัดแต่งกิ่งไม้บนที่สูงนะครับ รวมไปถึงการเลื่อยกิ่งไม้ขนาดเล็กด้วยครับ ด้ามจับเป็นอลูมิเนียมอลลอยมีความแข็งแรงทนทานครับ สามารถปรับยืดหดได้ นี่ครับผมใช้ตัดแต่งกิ่งไม้นะครับ ตัดแล้วคีบมากองไว้ที่เดียวครับ เวลาเก็บนี่สะดวกมากๆเลยครับ ใช้ตัดคีบกิ่งไม้ครับที่พาดบริเวณชายคาครับ ตัดแล้วคีบออกมาทิ้งครับ ไม่ต้องกลัวว่ากิ่งไม้จะค้างบนหลังคาครับ สะดวกมากๆเลยครับเพื่อนๆ ใช้ตัดคีบผักผลไม้บนที่สูงนี่สะดวกมากๆเลยครับเพื่อนๆ ถ้าเป็นเมื่อก่อนนะครับที่เราใช้ไม้สอยแบบเดิมๆนะครับอาจจะตกค้างบนกิ่งไม้หล่นลงมาช้ำหรือเข้าพงหญ้าหาไม่เจอก็ได้ครับ แต่พอผมกดสั่งตัวนี้มาใช้นะครับ ชีวิตประจำวันของผมก็ง่ายขึ้นเลยครับ เวลาสอยผลไม้นะครับ จะตัดให้หล่นแบบนี้ก็ได้ครับ หรือว่าจะตัดแล้วคีบไว้แบบนี้ก็ได้เหมือนกันครับ นี่ครับเก็บผลไม้ง่ายๆ สบายๆเลยครับ สำหรับใบมีดนะครับ มีความคมแข็งแรงทนทานครับ เป็นเหล็ก SK5 ครับ สามารถปรับยืดหดได้ครับ ยกเว้นตัว 1.5 เมตร ยืดไม่ได้นะครับ
ไม่ต้องปีนบันไดให้กลัวตกอีกแล้วครับ จับทำจากอลูมิเนียมมีความแข็งแรงทนทานแถมไม่เป็นสนิมด้วยครับ ชุดกลไกในการตัดทำจากโลหะเคลือบสีมาอย่างสวยงามเลยครับสำหรับรุ่นที่เพื่อนๆเห็นอยู่ในคลิปวิดีโอตอนนี้มีความยาวก่อนยืดอยู่ที่ 1.8 เมตรครับ วิธีการใช้งานก็ง่ายมากๆ เพียงแค่เรากดปุ่มล็อกตำแหน่งตรงบริเวณด้ามจับ เราก็สามารถยืดด้ามจับออกไปได้แล้วครับ โดยด้ามจับเขาสามารถปรับได้ถึง 5 ระดับ โดยความยาวสูงสุดของรุ่นนี้สามารถยืดได้ถึง 3 เมตรเลยครับ ขั้นตอนต่อไปให้เราทำการปลด safety lock ใบมีด เท่านี้กลไกในการตัดของใบมีดก็พร้อมใช้งานแล้วครับ ข้อดีของปากกรรไกรตัวนี้เขาจะมีชุดบีบกิ่งที่เราตัดทำให้ผลไม้หรือกิ่งไม้ที่เราตัดไม่หลุดร่วงลงมาด้วยครับ หลังจากทำความรู้จักกับกรรไกรตัดกิ่งไม้ตัวนี้แล้ว ต่อไปผมจะมาสาธิตวิธีการตัดผลของลูกมะกรูดที่อยู่บริเวณหน้าบ้านของผมให้เพื่อนๆได้รับชมกันครับ ขั้นตอนแรกให้เรายืดด้ามจับให้มีความยาวเหมาะสมกับความสูงของผลไม้หรือกิ่งไม้ที่เราจะตัดนะครับ ให้เราหันปากกรรไกรที่มีชุดหนีบไว้ด้านเดียวกับผลไม้หรือกิ่งไม้ที่เราจะตัดนะครับ เมื่อเราทำการตัดแล้วผลไม้หรือกิ่งไม้ที่เราตัดก็จะไม่หลุดร่วงลงมาอย่างที่เพื่อนๆเห็นอยู่ในคลิปวิดีโอตอนนี้เลยครับ
เก็บผลไม้บนที่สูงไม่ต้องปีนป่ายให้ยุ่งยากครับ